ไส้กรอกแดงชุบแป้งทอดเสียบไม้เพิ่มความชิค วันนี้ใช้ไส้กรอกแดงจัมโบ้ของแหลมทองเจ้าดังในตำนาน เผื่อใครนำไปเป็นแนวทางเพื่อต่อยอดทำมาหากินได้ค่ะ สูตรแป้งทอดกรอบนะคะ แป้งทอดกรอบ 400 กรัม น้ำเย็น 680 กรัม ปรุงรสนิดหน่อย พริกไทยผงปรุงรสใส่สีเหลืองไข่ไก่นิดหน่อย พอแป้งสุกสีจะเข้มขึ้นอีก ไส้กรอกที่ใช้นะคะ ใช้ของแหลมทองเป็นเจ้าดังในตำนาน เป็นจัมโบ้แบบรมควัน 1 กิโลมี 14 ชิ้นค่ะ ตัวแป้งนะคะจะผสมให้ออกสีเหลืองนิดนึงนะคะ เวลาทอดแล้วออกมาจะสีเหลืองคล้ายๆเกี๊ยวค่ะ จะได้สวย เทแป้งใส่กระบอกเนี่ยจะง่ายตอนชุบค่ะ แป้งจะไหลลงมาทำให้เวลาทอดไม่กระจายออกข้างเยอะเกิน เคลือบไส้กรอกหนึ่งชั้นก่อนนะคะ แล้วนำมาชุบอีกรอบนึงเพื่อทอดรอบที่ 2 เพื่อให้ได้ชั้นแป้งสวยขึ้น ใครอยากชุบรอบเดียวเอาไส้กรอกคลุกแป้งก่อนชุบได้นะคะ จะติดดีขึ้น เสร็จแล้วก็นำมาหั่นค่ะ แล้วนำมาเสียบไม้แบบนี้เลยค่ะ ไม้แหลมที่ใช้นะคะ คือขนาด4คูณ10 นิ้ว จะได้ไส้กรอกชุบแป้งทอดน่ากินสุดๆ น้ำจิ้มลูกชิ้นแซ่บๆ น้ำตาลมะพร้าว 400 กรัม น้ำมะขามเปียก 2 ทัพพี เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 100 ml น้ำกระเทียมดอง พริกแห้งคั่วตามชอบ ของบางอย่างนะคะ แค่เปลี่ยนวิธีการหั่น หรือว่าการเสียบก็ช่วยเพิ่มความแตกต่าง ดึงดูดให้ดูน่าซื้อน่ากินมากขึ้นได้ค่ะ ต้นทุนไม้แบบนี้นะคะ ต้นทุนใช้จริงทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8 บาท ลองขายไม้ละ 10 บาทถึง 12 บาทดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจครัวบันนี่ด้วยนะคะ